ณที่ซึ่งเงาแห่งความมืดมิด ทาบทับหมู่บ้านและผืนป่า ความเชื่อเก่าแก่ เล่าขานถึงสิ่งที่มองไม่เห็น หากแต่สัมผัสได้ถึงความเยียบเย็น สัมผัสได้ถึงลมหายใจที่ไม่มีอยู่จริง และสัมผัสได้ถึงความหวาดผวาที่กัดกินหัวใจ คืนนี้ เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกเร้นลับของผีอีสาน ที่ซึ่งทุกเสียงกระซิบ ทุกเงาที่ไหว และทุกความฝัน อาจไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่คือคำเชิญสู่ความตายที่ไม่อาจหลีกหนี เรื่องที่หนึ่ง เสียงกระโดดในป่า ผีกองกอย ถ้าได้ยินเสียง ก้อย ก้อย ในป่า อย่าหันกลับไปเด็ดขาด จ่าแม่น อดีตทหารพรานที่ปลดประจำการ และกลับมาอยู่บ้านเกิดแถบชายแดนจังหวัดมุกดาหาร เขาเคยผ่านสงคราม ป่าเขา และความตายมานับไม่ถ้วน ชายผู้ที่ชีวิตหล่อหลอมขึ้นจากดินปืนและเลือดเนื้อมิได้รู้จักความกลัว แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าน่ากลัวกว่ากระสุน คือ ผีกองกอย คำบอกเล่าจากบรรพบุรุษที่ฟังดูราวตำนานปรัมปรา แต่สำหรับชาวบ้านแถบนั้นแล้ว มันคือเรื่องจริงที่อยู่คู่กับป่ามานานแสนนาน ผีกองกอยเป็นวิญญาณเร่ร่อน มีขาเดี่ยว กระโดดไปมาในป่าลึก มันจะมาพร้อมกับเสียงก้อย ก้อย ก้อย คล้ายเสียงกระซิบจากความว่างเปล่า ใครได้ยินแล้วเผลอหันกลับไปมอง จะถูกดึงวิญญาณไปอยู่ด้วย หรือบางทีก็ทิ้งร่องรอยอาถรรพ์ไว้ให้ผู้พบเห็น ต้องทนทุกข์ทรมานไปจนตาย ในคืนเดือนมืดสนิท เรากับท้องฟ้าได้กลืนกินแสงดาวไปจนหมดสิ้น จาแม่นและของด้านใน ลูกชายวัยสิบห้าปี ผู้ซึ่งร่างกายผอมเกร็ง แต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เดินทางเข้าสู่ป่าลึกเพื่อหาของป่า จาแม่นเป็นที่รู้จักดีเรื่องความชำนาญในป่าเขา ทุกตารางนิ้วของป่าแห่งนี้เปรียบเสมือนหลังมือของเขา พวกเขาตั้งแคมป์เตรียมตำทานเล็กๆ ที่น้ำใสสะอาดไหลเอื่อยๆ ท่ามกลางหมู่ไม้สูงใหญ่ และเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวกันเป็นปมดูน่าเกรงขาม ชาวบ้านเคยเตือนว่า อย่าไปนอนแถวนั้น เพราะเป็นเขตของผีกองกอย แต่จ่าแม่นในวัยที่ผันตัวเป็นชาวป่า ออกล่าหาของป่าเลี้ยงชีพมาหลายปี ก็ยังคงเชื่อมั่นในประสบการณ์ของตนเองว่า เสียงเตือนเหล่านั้นเป็นเพียงเรื่องเล่าเก่าแก่ที่ใช้ขู่เด็กๆเท่านั้น แรกเริ่มก็ไม่มีอะไรผิดปกติ เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม แสงหิ่งห้อยริบหรี่กระพริบเป็นจังหวะตามความมืดมิดของค่ำคืน เสียงฟืนที่ลุกโชนในกองไฟแตกเปรี้ยเป็นระยะระยะ อากาศเย็นเยือกเริ่มซึมซาบเข้ามาถึงกระดูก ทั้งสองพ่อลูกนอนห่มผ้าผืนบาง ข้างกองไฟที่ใกล้จะมอด ดันในพลิกตัวไปมาด้วยความตื่นเต้นที่ได้ออกมาผจญภัยกับพ่อในป่าลึกเป็นครั้งแรก ผิดกับจ่าแม่นที่หลับตาพริ้มเตรียมตัวเข้าสู่ห้วงนิทรา หลังจากการเดินทางที่ยาวนานมาทั้งวัน จนกระทั่งราวตีสอง เสียงเงียบสงัดเข้าปกคลุมพื้นป่า เสียงจิ้งหรีดที่เคยร้องระงมเงียบหายไปอย่างกระทันหัน ความรู้สึกผิดปกติแล่นเข้าสู่ประสาทสัมผัสของจ่าแม่นทันที ชายผู้ผ่านสนามรบมานักต่อนัก ย่อมรู้ดีว่าความเงียบที่ผิดธรรมชาติในป่านั้นหมายถึงอะไร บางสิ่งบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ จ่าแม่นลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วพยายามกลั้นลมหายใจเพื่อฟังเสียงรอบข้าง ในความมืดมิดที่ไร้แสงจันทร์ มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาเบาๆ แต่ชัดเจน ตึก ตึก ก้อย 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 เสียงนั้นฟังดูเหมือนอะไรบางอย่างกระโดดขาเดียวอยู่ไม่ไกล คล้ายเสียงไม้ตีพื้นดินแห้งๆ สลับกับเสียงที่ฟังดูคล้ายคำว่ากอย ที่ถูกเปล่งออกมาจากลำคอแหบพร่า เป็นจังหวะสั้นๆ ซ้ำๆไปมาดนัยที่นอนอยู่ข้างๆ สะดุ้งเฮือกขึ้นมาด้วยความตกใจ ดวงตาของเขากลมโตในความมืด พ่อ เสียงอะไรนะ่ะ เสียงกระซิบของดนัยสั่นเครือด้วยความกลัว จ่าแม่นรีบเอามือปิดปากลูกชายไว้แน่น แล้วกระซิบตอบด้วยน้ำเสียงที่ต่ำและดุดัน อย่าพูด อย่าขยับ อย่าแม้แต่จะหายใจแรง เขาดันร่างลูกชายให้แนบชิดกับตัวเอง สายตาคมกริบกวาดมองไปรอบๆเพื่อหาสิ่งที่มาของเสียงนั้น เสียงกระโดดใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มันไม่ได้เคลื่อนที่เหมือนสัตว์ทั่วไป แต่เป็นจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอ ราวกับมีขาเพียงข้างเดียว เคลื่อนตัวเร็วผิดธรรมชาติ จนยากจะคาดเดาทิศทางที่แน่นอน เงาดำทะมึนบางอย่างที่มองเห็นเลือนราง เคลื่อนไหวผ่านเปลวไฟที่ริบหรี่เบาๆเป็นจังหวะ ตึก ตึก ก้อย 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 บางทีเสียงก็เหมือนอยู่ห่างออกไปแล้ว บางทีก็เหมือนอยู่ใกล้แค่ปลายเท้า เสียงที่กระโดดซ้ำไปซ้ำมาวนเวียนอยู่รอบๆแคมป์ คล้ายกำลังสำรวจหรือรอคอยจังหวะ จ่าแม่นกำมีดพกในมือแน่น เหงื่อเย็นเหยียบผุดขึ้นตามไรผม เขารับรู้ถึงความเยือกเย็นที่ผิดธรรมชาติที่แผ่ซ่านเข้ามาในอากาศ ความหวาดผวาที่ไม่ได้เกิดจากศัตรูที่จับต้องได้ แต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติเข้าครอบงำจิตใจ เวลาผ่านไปเนิ่นนานราวกับชั่วโมง ในที่สุดเสียงกระโดดนั้นก็ค่อยๆจางหายไปในความมืดมิด พร้อมกับความเงียบสงัดที่กลับมาปกคลุมผืนป่าอีกครั้ง จ่าแม่นรออยู่อีกนานกว่าจะยอมคลายมือออกจากปากลูกชาย และปล่อยให้ความตึงเครียดที่กดทับมานานคลายลงบ้าง เขารู้ดีว่าคืนนี้พวกเขาคงนอนไม่หลับอีกแล้ว รุ่งสาง เมื่อแสงอาทิตย์สีทองสาดส่องลงมาต้องยอดไม้ ทะลุผ่านใบไม้ที่หนาทึบลงมาที่พื้นดิน พวกเขารีบเก็บข้าวของอย่างรวดเร็ว เพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน ความหวาดกลัวที่ก่อกลุ่มอยู่ในจิตใจทำให้จ่าแม่นไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองรอบๆที่ตั้งแคมป์ พวกเขาพบรอยเท้าขาเดียวเป็นทางยาวบนดินชื้น คล้ายรอยเท้าของมนุษย์ แต่มีเพียงข้างเดียว เป็นรอยเท้าที่ดูประหลาดผิดธรรมชาติ บางแห่งมีคราบเลือดเล็กๆ หยดตามทาง เหมือนรอยเลือดที่แห้งกรัง และยังคงทิ้งกลิ่นคาวจางๆ ไว้ในอากาศ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เมื่อกลับถึงบ้าน ขณะที่จ่าแม่นกำลังช่วยดนัยล้างเท้า เขาก็พบรอยกัดเล็กๆ ที่ข้อเท้าของดนัย รอยกัดนั้นเป็นเพียงรอยบุ๋มเล็กๆ คล้ายรอยฟันของสัตว์เล็กๆ แต่กลับไม่มีรอยถลอกหรือเลือดออกแม้แต่น้อยดนัยเองก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่น้อย เขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าไปโดนอะไรกัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ จ่าแม่นเย็นวาบไปทั้งตัวเมื่อเห็นรอยนั้น ชาวบ้านเมื่อเห็นรอยที่ข้อเท้าของดนัยก็พากันซุบซิบและแสดงสีหน้าหวาดกลัว บางคนถึงกับถอยห่างจากดนัยทันที ยายหอม หญิงชราผู้รู้รอบด้านไสยศาสตร์ในหมู่บ้าน มองรอยนั้นด้วยแววตาที่สั่นไหว แล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่า นั่นคือสัญลักษณ์ของการถูกผีกองกอยทำหมาย ยายหอมอธิบายว่าผีกองกอยไม่ได้แค่คน แต่มันจะทำเครื่องหมายไว้ที่เหยื่อ แล้ววิญญาณของมันก็จะตามติดเหยื่อไปไม่ว่าจะหนีไปที่ไหน ถ้าไม่มีการทำพิธีปัดรอย วิญญาณของผีกองกอยก็จะตามติดไปจนตาย และจะนำพาดวงวิญญาณของเหยื่อไปเป็นพวก จ่าแม่นไม่รอช้า เขาตัดสินใจทำพิธีปัดรอยให้ลูกชายทันที โดยมีชาวบ้านที่พอมีความรู้ด้านไสยศาสตร์มาช่วยทำพิธีให้ การทำพิธีเป็นไปอย่างเคร่งขรึม มีการท่องมนต์คาถา รดน้ำมนต์ และใช้สมุนไพรบางชนิดถูไปตามรอยกัดนั้น หลังจากการทำพิธีปัดรอยเสร็จสิ้น จ่าแม่นก็ไม่เคยพาดนัยเข้าป่าลึกอีกต่อไป ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลมพัดใบไม้ไหว หรือเสียงกุกกักในยามค่ำคืน จ่าแม่นยังคงผวาและหันขวับไปมองด้วยความระแวง เขารู้ดีว่าเรื่องของผีกองกอยไม่ใช่แค่นิทานหลอกเด็ก มันคือความจริงที่เคยสัมผัสได้ใกล้แค่ปลายเท้า และทิ้งร่องรอยอาถรรพ์ไว้ที่ข้อเท้าของลูกชาย เป็นเครื่องเตือนใจว่า บางสิ่งในป่าไม่ได้น่ากลัวเพียงแค่เสียงกระสุน แต่ยังเป็นเสียงกระโดดของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ที่จะตามติดคุณไปจนวันตาย เรื่องที่สอง คำสัญญากับหญิงในฝัน ผีแม่หม้าย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความงามในฝันไม่ใช่พรจากสรวงสวรรค์ แต่เป็นคำสาปจากโลกแห่งวิญญาณ หมู่บ้านโคกสำราญในอำเภอหนึ่งของภาคอีสาน เป็นหมู่บ้านที่สงบสุข ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่ายและยึดมั่นในวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม แต่แล้วความสงบสุขนั้นก็ถูกทำลายลงด้วยเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่มีใครคาดคิด ชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ในหมู่บ้าน เริ่มล้มตายติดต่อกันถึงสามคนในเวลาแค่สองสัปดาห์ แต่ละศพไม่มีบาดแผล ไม่ป่วย ไม่เจ็บ ค่ำก่อนตายยังนั่งดื่มเหล้าหัวเราะกับเพื่อนฝูงอยู่ดีๆ แต่ตื่นเช้ามาก็กลายเป็นศพนอนตัวแข็งทื่อ หน้าซีดไร้เลือด ราวกับวิญญาณได้หลุดลอยออกจากร่างไปแล้วอย่างไร้ร่องรอย ความหวาดผวาเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน เสียงซุบซิบนินทา เสียงกระซิบถึงลางร้ายเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ผู้เฒ่าผู้แก่พากันบอกว่า นี่ไม่ใช่การตายปกติ แต่เป็นฝีมือของบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น สิ่งที่พวกเขากล่าวขานถึงคือ ผีแม่หม้าย ผีแม่หม้ายตามความเชื่อของชาวอีสาน คือวิญญาณหญิงสาวที่ตายในสภาพยังสาว หรือตายโดยที่ยังไม่สมปรารถนาในเรื่องคู่ครอง หรือบางครั้งก็เป็นวิญญาณที่ถูกปล่อยมาเพื่อเอาผัว มันจะมาในรูปลักษณ์ที่สวยงามน่าหลงไหล ยั่วยวนให้ชายหนุ่มหลงไหลในความฝัน แล้วดึงวิญญาณไปอยู่ด้วย เมื่อวิญญาณถูกดึงไป ร่างกายก็จะตายอย่างสงบโดยไม่มีร่องรอยใด ๆ ชาวบ้านโคกสำราญ เชื่อว่าผีแม่หม้ายมาเอาวิญญาณชายหนุ่มในหมู่บ้านไปเป็นสามี เพราะเห็นได้จากจำนวนชายหนุ่มที่ตายไปอย่างกระทันหัน โดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน ยายคำแม่หมอคนเก่าของหมู่บ้าน ซึ่งมีใบหน้าเหี่ยวย่นตามกาลเวลา แต่แววตาเต็มไปด้วยพลังและความรู้เรื่องไสยศาสตร์ ได้เรียกประชุมผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านทั้งหมด เธอตัดสินใจทำพิธีเสี่ยงทายเพื่อค้นหาต้นเหตุของเรื่องร้ายนี้ ท่ามกลางความเงียบงันและความตึงเครียด ยายคำทำพิธีอย่างเคร่งขรึม มีการจุดเทียน ธูปและวางเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ เธอหลับตาภาวนาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่หนักแน่นว่า มันมาเลือกแล้ว มันจะเอาอีกหนึ่งคน คำพูดของยายคำเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจชาวบ้าน สร้างความตื่นตระหนกและหวาดกลัวไปทั่ว ใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป ในบรรดาชายหนุ่มที่เหลือรอดชีวิตในหมู่บ้าน สายตาของชาวบ้านจับจ้องไปที่ โอ่งเด็กหนุ่มหน้าตาดีที่สุดในหมู่บ้าน ผิวขาวเหลือง ดวงตาคม ผมหยักศกเล็กน้อย เขาเป็นที่หมายปองของหญิงสาวในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้าน โอ่งมีนิสัยร่าเริง แต่ช่วงสองสามวันที่ผ่านมา เขากลับดูซึมลงอย่างผิดปกติ ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างคอยตามหลอกหลอนอยู่ในจิตใจ เมื่อถูกชาวบ้านถามถึงอาการที่ผิดปกติ โอ่งก็เริ่มเล่าเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจไปตามๆกัน คือสองคืนก่อน ผมฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากครับ นางใส่ชุดไทยยืนรออยู่ปลายเต นางยิ้มให้ผม สวยมาก แล้วนางก็บอกว่า นางบอกให้ผมไปอยู่ด้วยกันที่ปลายนา นางบอกว่าจะดูแลผมไม่ต้องห่วงพ่อแม่ ยายคำถึงกับลุกพรวดขึ้นมาทันทีที่ได้ยินคำพูดของโอ่ง แววตาของยายคำเต็มไปด้วยความตกใจ ปนความโกรธที่โอ่งไม่ยอมเล่าเรื่องนี้ตั้งแต่แรก เอ็งโดนแล้วไอ้โอ่งเอ้ยทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก ยายคำพูดด้วยเสียงที่ดังและดุดัน เธออธิบายว่านี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ว่าโอ่งได้ถูกผีแม่หม้ายเลือกให้เป็นสามีรายต่อไปแล้ว หากไม่รีบทำอะไรสักอย่าง โอ่งจะต้องตายอย่างแน่นอนในไม่ช้า ยายคำจึงรีบทำพิธีแต่งเมียกันผีให้โอ่งทันที เพื่อเป็นการบอกผีแม่หม้ายว่าโอ่งมีคู่แล้ว และไม่สามารถไปเป็นสามีของมันได้ การทำพิธีนี้เป็นพิธีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ โดยให้โอ่งแต่งงานกับต้นกล้วย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิตใหม่และอุดมสมบูรณ์ พิธีเริ่มต้นในคืนนั้นเอง ยายคำนำโอ่งไปที่ต้นกล้วยที่ปลูกไว้ท้ายหมู่บ้าน โดยมีผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านบางส่วนที่กล้าพอจะมาเข้าร่วมพิธี ต้นกล้วยถูกตกแต่งด้วยผ้าแพรสีขาว ดอกไม้ และเครื่องหมากพลูต่างๆ โอ่งต้องสวมใส่ชุดขาวที่เตรียมไว้ให้ ยายคำท่องมนต์คาถาอันศักดิ์สิทธิ์ พลางโรยข้าวสารเสกไปรอบๆต้นกล้วยและตัวโอ่ง จากนั้นก็ใช้ผ้าขาว มัดมือมัดเท้าของโอ่งเข้ากับต้นกล้วย เป็นสัญลักษณ์ว่าเขามีคู่แล้ว และเป็นสัญลักษณ์ของการผูกมัดโอ่งไว้กับโลกมนุษย์ ไม่ให้วิญญาณของเขาถูกดึงไปได้ง่ายๆ ยายคำสั่งให้โอ่งนอนพักอยู่ในบริเวณนั้นตลอดทั้งคืน โดยห้ามขยับตัวไปไหนเด็ดขาด หลังทำพิธี เรื่องก็เงียบลงอย่างน่าประหลาดใจ ไม่มีชายหนุ่มคนใดในหมู่บ้าน ล้มตายอย่างปริศนาอีกต่อไป ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอก คิดว่าคงเป็นเพราะพิธีแต่งเมียกันผีได้ช่วยชีวิตโอ่งไว้ได้ทันเวลา และผีแม่หม้ายก็คงจะเลิกรังควานหมู่บ้านไปแล้วเช่นกัน ความสงบสุขก็กลับคืนสู่หมู่บ้านโคกสำราญอีกครั้ง ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ แต่เรื่องราวของผีแม่หม้ายและโอ่งยังคงถูกเล่าขานกันไปอย่างไม่รู้จบ แต่มีคนพบรอยเท้าผู้หญิงเปลือยเท้าข้างต้นกล้วยต้นนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น รอยเท้านั้นดูเล็กและเรียว คล้ายเท้าของผู้หญิงที่เพิ่งเดินเหยียบย่ำบนพื้นดินที่ชื้นแฉะ แต่ที่น่าขนลุกคือ รอยเท้านั้นหายไปเฉยๆ กลางอากาศ ราวกับเจ้าของรอยเท้าได้เดินไปถึงจุดหนึ่ง แล้วก็อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่ารอยเท้านั้นเป็นของใครหรือหายไปไหน แต่ทุกคนต่างเชื่อว่า นั่นคือรอยเท้าของผีแม่หม้ายที่มาดูสามีของมัน และเมื่อพบว่าโอ่งมีภรรยาแล้ว มันจึงจากไปอย่างเงียบๆ เรื่องราวของผีแม่หม้ายยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานในหมู่บ้านโคกสำราญ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความลึกลับของโลกวิญญาณ ที่บางครั้งก็อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด และความงามที่เห็นในความฝันอาจไม่ใช่สิ่งดีเสมอไป เพราะมันอาจเป็นคำเชิญสู่ความตายที่ไม่มีวันหวนกลับ
เรื่องที่สามเสียงร้องจากทุ่ง ผีตายท้องกลม เมื่อเสียงคร่ำครวญจากความว่างเปล่าไม่ใช่เพียงเสียงของลม แต่คือเสียงเรียกของวิญญาณที่ยังไม่ได้เกิด ในจังหวัดยโสธร ท่ามกลางผืนนาอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ทอยาวสุดลูกหูลูกตา เป็นที่ตั้งของที่นาของบุญหลาย ชาวนาผู้ขยันขันแข็ง บุญหลายมีที่นาอยู่ติดกับทางป่าที่เป็นทางเปลี่ยว ไม่ค่อยมีคนเดินผ่านในเวลากลางคืน บริเวณนั้นมีเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาแต่โบราณว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวตั้งท้องคนหนึ่ง ถูกสามีทิ้งไปอย่างไม่ใยดี เธอไม่มีที่พึ่งพา ไม่มีใครเหลียวแล ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างโดดเดี่ยว และไปคลอดลูกคนเดียวกลางทุ่งนาอันเปลี่ยวเปล่าแห่งนี้ สุดท้ายเธอและลูกก็ไม่รอด ตายทั้งกลมในที่สุด วิญญาณของเธอจึงยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น ด้วยความทุกข์ระทมที่มิอาจหาที่ระบาย เป็นที่มาของตำนานผีตายท้องกลมที่ชาวบ้านเชื่อว่ายังคงวนเวียนอยู่เพื่อตามหาลูกที่ไม่ได้ลืมตาดูโลก คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ อากาศเย็นเยือกจับใจ บุญหลายต้องมาเฝ้านาอยู่คนเดียว เพื่อป้องกันสัตว์ป่าเข้ามารบกวนพืชผลที่กำลังออกรวง เขาได้นั่งพักใต้กระท่อมไม้ไผ่กลางนาที่สร้างอย่างเรียบง่ายแต่แข็งแรง เพื่อเป็นที่พักพิงยามค่ำคืน ลมหนาวพัดโชยมาเป็นระยะระยะทำให้เสียงใบไม้เสียดสีกันเป็นเสียงซ่าๆรอบกระท่อม หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน บุญหลายก็เผลอหลับไปในที่สุด ด้วยความอ่อนเพลียที่สะสมมานาน ในห้วงแห่งนิทราที่แสนสั้น จู่ๆบุญหลายก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆแว่วมาแต่ไกล เสียงนั้นฟังดูโหยหวนและเจ็บปวด คล้ายเสียงสะอื้นที่กลั้นไว้ไม่อยู่ มันดังแว่วมาตามสายลมที่พัดผ่านทุ่งนาอันกว้างใหญ่ <laughs> ช่วยลูกคอยแน่ ช่วยลูกคอยแน่ เสียงนั้นฟังดูเศร้าสอย และเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ตอนแรกบุญหลายนึกว่าเสียงแมวที่กำลังร้องหาคู่ หรืออาจจะเป็นหญิงหลงทางที่เข้ามาในป่า แต่เสียงนั้นไม่ได้จางหายไปตามลม มันดังวนซ้ำไปมาเหมือนร้องอยู่ที่เดิม ไม่ได้ใกล้ขึ้นหรือไกลออกไป ราวกับผู้เป็นเจ้าของเสียงยังคงอยู่ในบริเวณที่ไม่ห่างจากเขามากนัก เสียงที่ซ้ำไปซ้ำมานั้น เริ่มทำให้บุญหลายรู้สึกผิดปกติ ความสงสัยและความกังวล เริ่มเข้าครอบงำจิตใจของเขา ด้วยความสงสัยปนกับความกลัว บุญหลายตัดสินใจลุกขึ้น เดินออกจากกระท่อม เดินตามเสียงไปในความมืดที่ไร้ซึ่งแสงดาวและแสงจันทร์ มีเพียงแสงไฟฉายเก่าในมือที่ส่องนำทางไปข้างหน้า เสียงร้องไห้นั้นยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ จุดที่ดังที่สุดดูเหมือนจะอยู่ตรงบริเวณโคนต้นตาลสูงใหญ่หลายต้นที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่ง และใกล้กับป่ารกครึ้ม ต้นตาลเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นจุดที่เกิดเรื่องราวลึกลับบ่อยครั้ง ชาวบ้านมักจะเตือนไม่ให้เข้าใกล้บริเวณนั้นในเวลากลางคืน เมื่อเดินไปถึงโคนต้นตาลสูงใหญ่ แสงจันทร์บางๆ ที่แทรกตัวลงมาท่ามกลางหมู่เมฆทำให้บุญหลายมองเห็นเงาร่างผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งกอดบางสิ่งบางอย่างไว้แน่นในอ้อมแขน บุญหลายรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่างกาย แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่เหนือกว่าความกลัว เขาก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าวหนึ่ง เงาที่เห็นในตอนแรกเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ร่างของผู้หญิงคนนั้นดูซีดเซียวราวกับไร้ชีวิต แต่เธอยังคงกอดสิ่งที่อยู่ในอ้อมแขนไว้อย่างแนบแน่น พลางส่งเสียงร้องไห้ออกมาไม่หยุดหย่อน ช่วยลูกคอยนะ ลูกคอยยังไม่ได้เกิดเลย น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทรมาน จนทำให้บุญหลายรู้สึกสงสารอย่างจับใจ เขาชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆ ยกไฟฉายในมือขึ้นส่องไปที่ร่างของผู้หญิงคนนั้น เพื่อให้มองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น และสิ่งที่บุญหลายเห็นในวินาทีนั้นทำให้เขาถึงกับสะดุ้งสุดตัว สิ่งที่หญิงคนนั้นอุ้มอยู่ คือท้องของตัวเองที่โป่งออกเหมือนยังท้องแก่เต็มที่ ทั้งที่เธอดูไม่มีชีวิต ดวงตาเบิกโพรงไร้แววหน้าซีดขาวราวกับศพ เธอไม่ได้อุ้มทารกคนใดไว้ในอ้อมแขนเลย แต่สิ่งที่เธอโอบกอดไว้คือหน้าท้องที่ใหญ่โตของตัวเอง ซึ่งเป็นสัญญาณของชีวิตที่ยังไม่ลืมตาดูโลก บุญหลายถึงกับเข่าอ่อนด้วยความหวาดกลัว เขาตระหนักได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาที่หลงทาง หรือวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่เป็นวิญญาณของผีตายท้องกลมที่ยังคงวนเวียนอยู่กับความทุกข์ทรมานของลูกที่ยังไม่ได้เกิด และยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด บุญหลายไม่รอช้า เขาหันหลังกลับวิ่งหนีสุดชีวิตโดยไม่คิดชีวิต วิ่งไปตามทางเดินแคบๆในความมืด โดยไม่สนใจเสียงร้องไห้ที่ยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในสุตภัณฑ์เขาไม่กล้าหันกลับไปมองแม้แต่น้อย วิ่งกลับบ้านด้วยอาการหอบเหนื่อย ตัวสั่นเทิมด้วยความกลัว และมีอาการไข้ขึ้นสูงทันทีที่ถึงเรือน เขาละเมอร้อง ลูกคอยแน่ ลูกคอยแน่ ตลอดทั้งคืน ราวกับเสียงของผีตายท้องกลม ได้ซึมซาบเข้าสู่จิตใจของเขาทำให้เขาไม่อาจหลุดพ้นจากฝันร้ายนั้นได้ จนต้องให้หลวงพ่อจากวัดใกล้ๆ มาทำพิธีถอนถอนวิญญาณ และปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวบุญหลาย หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ท่องมนต์คาถา และใช้สายสิญจน์ผูกข้อมือให้บุญหลาย เพื่อปกป้องเขาจากวิญญาณร้าย หลังจากพิธี บุญหลายก็ค่อยๆ ฟื้นตัวจากอาการไข้และความหวาดกลัวที่ก่อกุมจิตใจ แต่เขาก็ยังคงจดจำเหตุการณ์ในคืนนั้นได้อย่างแม่นยำ และไม่กล้าที่จะไปเฝ้านาเพียงลำพังในเวลากลางคืนอีกต่อไป ชาวบ้านเล่าว่าถ้าใครได้ยินเสียงซวยลูกคอยแน ตอนกลางคืน ไม่ว่าจะดังมาจากทิศทางใดก็ตาม อย่าตรอบกลับหรือเดินตามเสียงนั้นไปเด็ดขาด เพราะนั่นคือเสียงของผีตายท้องกลมที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด วิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่กับความทุกข์ทรมานของลูกที่ยังไม่ได้เกิด และมันกำลังตามหาใครสักคนที่จะมาช่วยให้ลูกของมันได้ลืมตาดูโลก แต่การช่วยของมันอาจหมายถึงการดึงวิญญาณของผู้ที่ได้ยินเสียงนั้นไปเป็นเพื่อน หรือเป็นพ่อของลูกที่ไม่ได้เกิดของมันไปตลอดกาล เมื่อผืนผ้าแห่งความมืดมิดคลี่คลุม ชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ว่าจะเป็นเสียงกระโดดที่ทิ้งรอยอาถรรพ์ไว้ คำสัญญาในความฝันที่พรากชีวิต หรือเสียงคร่ำครวญจากทุ่งร้างที่เรียกหาผู้เคราะห์ร้าย เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ใช่เพียงนิทาน แต่คือคำเตือนจากบรรพชน ถึงสิ่งเร้นลับที่อยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด หากคืนนี้คุณได้ยินเสียงแปลกๆในความมืดมิด ลองถามตัวเองดูว่า นั่นคือเสียงของลม หรือเสียงจากอีกภพภูมิที่กำลังเรียกหาคุณ